ถามทางพี่น้อง สวัสดีครับบ่าวเมืองเลยเคยอุดรมาพบมาพ้อพี่พ่อน้องอีกคือเก่าคือเดิมครับเมื่อนี้วันหยุดชู้ทอกพาพี่พ่อน้องเข้ามาเลาะอีกแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ไปเลาะน้ำกันไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องบ่ค่อยได้ปากได้เว้าเด้อครับเด้อ ร้านขายผักขายมีครับเบิ่งเอาโลดนี่
มาหาหมอ
มาหาหมอครับมาหาหมอ มาหาหมอพี่น้องมาฝังเข็ม นี่ครับบรรยาก บรรยากาศข้างใน ระหว่างรอก็มีเครื่องนวดให้เด้อพี่น้องนี่
ของตกของใช้ก็ถือมาเด้อกูหากินเลี้ยงเด้อ ก็กิน
หมดจ้ะหมดจ้ะ ไปแบบกันเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อ ไป
จะได้มาอีกอยู่ดอก โอ้ไปเบิ่งของไม่
หมากไม่หมากเลย โอ้คือคนหลายแท้มื้อนี้ กินอิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับพี่น้องบัดนี้ ขายสิ่งขายของหลายอย่างหลายแนวพี่น้องพุ่น มันแตงมันแก้ว เป็นผักเป็นหญ้าบักแอปเปิลแอปเปิลหมากพับหมากแตงก็มีครับผม ไปแล้วครับพี่น้องกลับบ้านกลับเมืองแล้วครับ อากาศ ยามเที่ยงเที่ยงแดดร้อนแล้วครับผม ไปติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับ